ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันหกร้อยสิบเจ็ด สำหรับสกายไลน์นี้เกินมูลค่าตลาดที่แท้จริงมาก แม้สตีฟจะยืดเวลาออกไปอีกสามปี แต่ก็ไม่มีความเสี่ยงใด กล่าวอีกนัยหนึ่ง ขอเพียงผู้ถือหุ้นสกายไลน์ลงนามจะได้รับเงินไปใช้ทันที ทุกวันนี้สิ่งสุดท้ายที่ไม่ควรลงนามคือข้อตกลงที่ปรับเปลี่ยนไปตามมูลค่า สถานการณ์โลกเปลี่ยนแปลงรวดเร็วปานสายฟ้าแลบขณะวันนี้คิดว่าอุตสาหกรรมจะร้อนแรงในอีกสามปีข้างหน้า แต่พรุ่งนี้ทั้งอุตสาหกรรมอาจพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง กรณีนี้ไม่มีใครกล้าเดิมพันว่าการพัฒนาในอนาคตจะสูงขึ้นแน่นอน ดังนั้นเขาจึงรู้คำตอบเกือบจะในทันที เขาไม่มีเหตุผลปฏิเสธข้อเสนอนี้ อย่างไรก็ตาม เขายังคงหวังจะต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ที่มากขึ้น ท้ายที่สุดเขากำลังเผชิญกับผู้มีอำนาจลำดับสองของตระกูลรอชัยที่ร่ำรวยพอๆกับประเทศหนึ่ง เงิน ห้าหก พันล้านสำหรับพวกเขา เท่ากับเงิน ห้าหก หมื่นในสายตาคนชนชั้นกลางทั่วไป เป็นเรื่องปกติที่มักยินยอมจ่ายเงินเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเมื่อคุณพบสิ่งที่ต้องการ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ เขาจึงพูดกับสตีฟว่า คุณรอชัย เงื่อนไขข้อเสนอของคุณเป็นที่ยอมรับได้ แต่การประเมินมูลค่าของบริษัทต่ำกว่าที่เราคาดไว้เล็กน้อยพวกเราประเมินมูลค่าของสกายไลน์ไว้ที่ หกพัน ล้าน หากคุณยอมรับ เราสามารถเซ็นสัญญาได้ตลอดเวลา สตีฟไม่ยอมให้ตนเองเสียเปรียบ เขายิ้มอย่างสงบ พูดว่า ฉันทำข้อเสนอนี้ตามความพอใจส่วนตัวของฉัน หากต้องให้ฉันวิเคราะห์มูลค่าตามพื้นฐาน ฉันคงไม่อยู่ที่นี่ ฉันรับรองได้เลยว่าราคาจะไม่สูงกว่านี้ ไม่มีการต่อรอง ทัศนคติของสตีฟทำให้เขาอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเขาไม่รู้สตีฟกำลังพูดความจริงหรือจงใจโกหกหลอกลวงตัวเอง สิ่งสำคัญที่สุดเวลานี้คือ เขาอยากทราบเพราะสาเหตุใดสตีฟจึงอยากจะได้สกายไลน์แห่งนี้ หากเป็นเช่นนั้น เมื่อเสนอราคา หกพัน ล้านดอลลาร์ ไม่ว่าอย่างไรเขาต้องยอมรับ ในที่สุดตนเองจะชนะ แต่หากไม่ เขาอาจสูญเสียโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตจากข้อเสนอมูลค่า หกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อเห็นความลังเลของคาวสตีฟหยิบโทรศัพท์ออกมา พูดอย่างใจเย็น ดูเหมือนเวลาสามวันจะนานเกินไป เอาเช่นนี้เถอะ ฉันให้เวลาคุณคิดสามนาที ขอเพียงคุณตกลง เงินสด สองจุดห้า พันล้านจะโอนให้ได้ภายในสิบนาที หากไม่ตกลง ฉันจะกลับไปนิวยอร์ก หยุดการซื้อกิจการทันที คุณตัดสินใจด้วยตัวเอง เวลาเริ่มนับตั้งแต่ตอนนี้ ข่าวตึงเครียดจนเหงื่อไหลออกมาความรู้สึกนี้เหมือนเล่นเกมตอบคำถาม ต้องตอบคำถามสุดท้ายหลังจากสะสมโบนัสไว้มากมาย หากตอบถูกเขาจะชนะได้เงินทั้งหมด แต่หากตอบผิด โบนัสก่อนหน้านี้จะหายไปทั้งหมด หากยอมแพ้ โบนัสที่สะสมไว้จะนำเก็บใส่กระเป๋าอย่างปลอดภัย ไม่มีความเสี่ยงต่อไป สองนาทีผ่านไปอย่างรวดเร็ว สตีฟกล่าวเตือนว่า เหลือนาทีสุดท้าย หากยังไม่ตัดสินใจ ฉันจะกลับไปหลังจากหมดหนึ่งนาที คาวมองสตีฟ ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ในที่สุดตัดสินใจโพล่งออกมา ตกลงฉันเลือกตกลง พูดจบ เขาถอนหายใจด้วยความโล่งอกที่ผ่านจุดนั้นได้ สตีฟพยักหน้า พูดว่า คุณส่งข้อมูลธนาคารของผู้ถือหุ้นทั้งหมดมา เงิน สองจุดห้า พันล้านที่สอดคล้องกับหุ้นของแต่ละคนจะถูกโอนภายใน สิบ นาที คานอุทานออกมา คุณสตีฟ นี่ นี่ไม่จำเป็นต้องลงนามข้อตกลงเพื่อตรวจสอบก่อนชำระเงินหรือ กระบวนการเข้าซื้อกิจการตามปกตินั้นยุ่งยากมาก เพื่อให้แน่ใจว่าบริษัทที่ได้มาไม่หมกเม็ด ผู้ซื้อต้องจ้างทีมตรวจสอบมืออาชีพตรวจสอบอย่างเข้มงวด หลังจากแน่ใจทุกอย่างเรียบร้อยดีเท่านั้น กระบวนการชำระเงินค่อยเริ่มต้นขึ้น แต่วิธีการของสตีฟทำให้เขาต้องตกตะลึงเกินบรรยาย จ่ายเงิน สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐทั้งที่ยังไม่ลงนามข้อตกลง เมื่อเห็นความประหลาดใจของคาว สตีฟพูดอย่างใจเย็น ไม่มีใครในโลกนี้โกงเงินตระกูลรอดชัยได้ เมื่อคุณยอมรับข้อเสนอของฉัน เงินจำนวนนี้ยังคงต้องจ่ายออกไม่ช้าก็เร็ว หากมีปัญหา ฉันมีหลายวิธีจะให้พวกคุณคายเงินออกมาพร้อมดอกเบี้ย บทที่ หกพันหกร้อยสิบแปด ข่าวเข้าใจทันที สำหรับตระกูลรอชาย พวกเขาไม่กังวลว่าจะมีใครกล้าทำผิดข้อตกลง หากมีคนกล้าจริง ตระกูลรอชัยในสหรัฐอเมริกาต้องให้อีกฝ่ายจ่ายค่าตอบแทนอย่างสะสม แม้สตีฟจะจ่ายเงินออกมาก่อน เขาไม่กล้าเล่นตุกติก ไม่ต้องพูดถึงรับเงินไปแล้วไม่ทำอะไรเลย ดังนั้น เขาพูดอย่างตื่นเต้นยินดีทันที คุณรอชัยยินยอมเชื่อใจ พวกเราไม่ทำผิดต่อคุณแน่นอน สตีฟพยักหน้า พูดว่า หลังจากเงินมาถึง ฉันจะให้ที่อยู่ interface แก่คุณ พวกคุณสามารถรับเงินผ่าน interface นี้ได้ทันที เปรียบเทียบข้อมูลเหมือนพลังงานไฟฟ้า interface เหมือนปลั๊กไฟในบ้าน อุปกรณ์อื่นๆสามารถรับพลังงานหรือข้อมูลผ่าน interface นี้ ขอเพียงมีการติดตั้ง interface ระหว่างฐานข้อมูลสกายไลน์และแบบจำลอง เอ ไอ แบบจำลอง เอ ไอ สามารถเก็บข้อมูลจากฐานข้อมูลของสกายไลน์ได้อย่างต่อเนื่อง เขาไม่มีเหตุผลปฏิเสธคำขอของสตีฟ เขาพูดโดยไม่ลังเล คุณรอชัยโปรดวางใจ เราสามารถแบ่งปันข้อมูลทั้งหมดผ่านทาง interface ได้ตลอดเวลา สตีฟยิ้ม พูดว่า ดีมาก ฉันชอบทำธุรกิจกับคนเช่นคุณ หลังเปิด interface ข้อมูล ข้อมูลและวงโคจรดาวเทียมของคุณจะถูก synchronize ด้วย ในอนาคต คนของฉันจะบอกคุณว่าดาวเทียมของคุณจะเน้นไปที่อะไร คุณเพียงแค่ทำตามก็พอ ข่าวพยักหน้า พูดอย่างรวดเร็ว ได้คุณรชาย ทุกอย่างเป็นไปตามคำสั่งของคุณ หนึ่งชั่วโมงต่อมา ผู้ถือหุ้นสกายไลน์ทุกคนได้รับส่วนแบ่งการขายกิจการ หลังจ่ายเงิน สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์ สตีฟไม่แม้แต่จะเสียเวลาในการเซ็นสัญญาด้วยซ้ำ โทรรายงานต่อเย่เฉินทันที คุณเย่ การเข้าซื้อกิจการสกายไลน์เสร็จสิ้นสมบูรณ์ พวกเราสามารถเริ่มเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลที่นี่ เริ่มเก็บข้อมูลได้ เย่เฉินยินดีอย่างยิ่ง เดิมทีบริษัทอเมริกันเชื้อสายจีนไม่สามารถซื้อได้ กลับถูกสตีฟยึดครองอย่างสมบูรณ์ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ประสิทธิภาพนี้น่าเหลือเชื่อจริงๆ เมื่อสกายไลน์อยู่ในมือ ต่อไปขึ้นอยู่กับการรวมข้อมูลสกายไลน์ส่งให้แบบจำลอง เอ ไอ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุด เย่เฉินพาลินหวานเออไปพบหลางหงจุนและหลี่ยาลินเพื่อหารือ หลางหงจุนผู้มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีกล่าวกับทุกคน เวลานี้ข้อมูลในฐานข้อมูลสกายไลน์มีจำนวนมากมายมหาศาล ต้องใช้เวลานานมากในการรวบรวมข้อมูล ดังนั้น ฉันขอแนะนำให้เลือกภูมิภาคก่อน ปล่อยให้ เอ ไอ จัดลำดับความสำคัญการรวบรวมข้อมูลในภูมิภาคนี้ ภาพถ่ายดาวเทียมจากฐานข้อมูลจะถูกปรับปรุงคุณภาพโดย เอ ไอ โดยวิธีนี้ พลังการประมวลผลจึงสามารถมุ่งความสนใจไปเฉพาะพื้นที่ จะได้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วขึ้น หลี่ยาหลินกล่าวว่า เมื่อเป็นเช่นนี้ พวกเราเริ่มกันที่เมืองลากอสประเทศไนจีเรีย ขั้นแรก รับข้อมูลภาพของบริษัทสำรวจน้ำมันหลายแห่งใกล้เมืองลากอส ให้ เอ ไอ วิเคราะห์ ดูว่าพบผู้ชิงหุ้ยที่ประจำการในไนจีเรียหรือไม่ มาหาคำตอบกัน